นะครับวันนี้เราจะมาซื้อหุ้นสตาร์บัคเหรอครับคุณวิลลี่
ไม่ใช่ครับผมพาคุณมาที่งาน Pet Expo
ครับ
2022 ครับ
ฮะ
ซึ่งเราจะมีบูธอยู่นะฮะของอาหารสัตว์ของเรา
เดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวนี้เราหลังจากทำรายการเพื่อนรักสัตว์เอ้ยมา3 ปี ปีนี้ขึ้นปีที่4เราทำกิจการขายอาหารน้องหมาเลยเหรอ
เราอยากจะให้ผู้บริโภคได้สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราหาได้บนโลกใบนี้เราก็เลยมีอาหารสุนัขที่ดีที่สุดเท่าที่เราหาได้ import นะครับเราไม่ได้ผลิตเองเรา
โอ้ เหรอ
import สั่งกันเข้ามา
จากที่ไหน
จากที่เบลเยียม
เอ้ย
คุณดู
สวยงาม นี่อุ้ยมีหมามีน้องแมวุ
ค ณดูความเท่ของน้องแมวคนนี้ก่อน
โอ้โห เฮ้ย
ที่สุดนี่ดูความสวยงาม
โอ้ โห
แต่ละท่านพร้อมความ active เยอะแยะมากมายไปหมดอะไรนะมีคนเรียกเข้าไปข้างในไอ้ไปดิ
เดี๋ยว
อะไร
ใค
ไม่
รเรียก
ถ่ายรายการ
อ๋อ
ทำเป็น acting ไปอย่างนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้มีหรอกแต่ว่า
โอเค ได้ ไปในนี้นะ
แล้วดูบูธเราดิ
เฮ้ย นี่เหรอ
ของเราไม่ธรรมดานะเนี่ย
คุณวิลลี่ คุณวิลลี่ คุณวิลลี่
เฮ้ยนี่เรามีของด้วยเว้ย
มาแล้วเดี๋ยว
อะไร
ทุกอย่างโอเคหมดมานี่ดิไอ้มานี่ดิ
ทำไม
ทำไมอ้วนจัง ทำไมอ่ะทำไมคุณดูให้ผมอ้วนจังอ่ะ
ผมว่าเขา
เดี๋ยวดูท่าน
ทำกราฟิกให้คุณเนี่ย
นี่คุณรู้
ดูเหมือนแบบว่าเฮ้ย น่ารักไงคือมีวิลลี่แล้วก็ต้องมีเทเลทับบี้
ใช่เลยครับพี่ แต่
อยากจะบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันดียังไงอันนี้ยืนยันเลยนะของแท้แน่นอน 100% import จากประเทศเบลเยียมเมื่อคุณเห็นโลโก้นี้ Versele-Laga สำหรับคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยคุณรู้เลยว่าคุณภาพสูงมากอันนี้คือของระดับพรีเมียม สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่การแถลงข่าวอันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาหารสุนัขนะครับเกรดพรีเมียมจากเบลเยียมนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับก็อยากจะให้ หุ้นส่วนใหญ่ของเรานะครับคุณเสนาหอยได้กล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะฮะเป็นยังไงบ้างครับคุณเสนาหอยครับ
ผมขอกล่าวเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับเพราะว่า
มาเพื่ออินเตอร์ดูอินเตอร์
I am happy ครับขอบคุณ
วันนี้เราเนี่ยนะครับมาร่วมกับอภมรชัยซัพพลายนะครับผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับของแบรนด์จากเบลเยียมนะครับ Versele-Laga นะครับซึ่งเขาจะผลิตของที่ดีที่สุด ในโลกอยู่แล้ว
ครับ
วันนี้ก็เลยขอแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยหลงผิดมาอยู่กับเรา
ครับผม
2 คน
ครับ
นะฮะแล้วเราก็มีส่วนในการที่จะนำเข้านะครับ Optilife Prime เนี่ยนะ ครับเป็นอาหารสุนัขที่ดีที่สุดระดับพรีเมียมจากเบลเยียมที่เอาเข้ามาในเมืองไทยครับ
Optilife Prime ครับ ครับ
นะฮะ
ก็ในส่วนของ VerseleLaga นะครับเราเป็นบริษัทที่เกิดมาตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับช่วงที่แบบว่า โลกเนี่ยต้องการ อาหารสัตว์นะครับซึ่งตอนนั้นเราก็พยายามคิดวิเคราะห์
ครับ
ซึ่ง หนึ่งในนั้นก็คือเราเริ่มจาก นกพิราบแขกครับ
ครับ
จากนั้นมาเนี่ยเราก็พัฒนาตัวเองนะครับด้วย research ด้วยอะไรต่างๆนานาเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงทั่วๆไปนะครับ ซึ่ง nutrition ครับสามารถ ทำให้เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงอย่างมีคุณภาพนะครับ
ครับ
แล้วก็การเลี้ยงอย่างมีความสุขสุขภาวะของผู้เลี้ยงเองจากอาหารครับ
แน่นอนนะฮะวันนี้มีพี่ดุ๊กอยู่ด้วยนะฮะพี่ดุ๊กเนี่ยจะเป็นตัวแทนของผู้ที่เราเนี่ยเอาอาหารหมาเนี่ยไปบังคับให้เขาใช้
ครับผม
เขาจะได้ feedback กลับมาตรงๆใช้จริง
รับใช้จริงเลย
คืออย่างนี้อยากจะบอกงี้ครับว่าไม่ใช่ว่าวิลลี่กับหอยจะเอาอะไรมาให้เราได้นะ เพราะเราเลี้ยงหมาเรารักเขาแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาจะพยายามคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเพราะเรา
ครับ
concern ในเรื่องสุขภาพ
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอาหาร แล้วบอกเลยว่าดีใจมากครับที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ Optilife Prime นะครับ
ครับ ครับ นี่คือตัวแทนของ VerseleLaga จากประเทศเบลเยียมนะครับผมคุณมิเกลนะครับผมจะให้เขากล่าวอะไรสักนิดหนึ่ง please say something to the press please.
Hello, everybody. Thank you very much for joining us today.
Yeah.
I just can say we as VerseleLaga family are very happy and proud to launch the new Optilife Prime brand in the Thai market together with Pamachai Supply.
Yeah.
We are very confident in launching this brand here in this beautiful market. And yeah, I just have one advice. If you have a dog, buy Optilife Prime.
โอเค thank you very much ขอบคุณมากครับ
Yeah. คุณลี่ฮะ
จ้ะ
หลังจากเราใช้หนี้106 ล้านเสร็จแล้ว
ที่ยืมพี่ไปใช่ไหม
คุณมาทำอันนี้ ไม่เข็ดเหรอคุณจะเริ่มใหม่ใช่ไหมเนี่ย
คือเราต้องคิดอย่างนี้ก่อนนะ
เออ
พอเราอายุ50กว่าทั้งคู่แล้วเนี่ย
ครับ
และเราเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง 20,000 วันนะ
โอ้โห
บนโลกใบนี้ตายไปก็เอาไปไม่ได้หอย
ครับ
เรามาลองกันอีกครั้งไหม
เดี๋ยวอีกสักปีสองปีค่อยมาบอกใหม่ว่า
ค่อยมาบอกใหม่
เป็นหนี้อีก
แต่อันเนี้ยมันมาต่อเนื่องตรงที่บอกว่าผมก็เป็นคนเลี้ยงสุนัขผมเป็นคนเลี้ยงสัตว์ก็เหมือนกันนะฮะและเราก็ทำรายการแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราหาของที่ดีที่สุดเท่าที่เราหาได้มาให้คนไทยได้ใช้เนี่ย
อ่า ครับ ครับ
โอกาสแบบนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเราก็เลยตัดสินใจบอกว่าอ่ะอย่างนั้นต้องมาลองแล้วเราก็มาปรึกษาคุณอ้ำซึ่งเป็น
อ่า
ผู้ที่นำเข้าอยู่แล้ว
อ่า
นะฮะตัวแทนจำหน่ายอยู่เพียงผู้เดียวด้วยแล้วก็เขาก็รู้ตลาดเราก็เลยบอกว่าถ้าเราทำเองเราคงเจ๊งหอย เราก็ต้องจับ
เฮ้ยเดี๋ยวถอนคำว่าเจ๊งได้ไหมผมปวดใจ
<laughs> รู้สึกไม่เอาอีกแล้วเหรอ
ปวดใจ อีกแล้วเหรอเนี่ย
เราก็เลยจับกับมืออาชีพในการที่จะทำดีกว่า
ไม่เจ๊งไม่เจ๊งแน่นอนพี่เชื่อเพราะว่าเราใช้ของดีคุณภาพดีและจริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนมีคนที่ดูแลเรื่องการตลาดที่เป็นมืออาชีพนะฮะไม่เจ๊งแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะโคโค่มาการันตีแล้วว่ามันเป็นของดีจริงๆผมเชื่อว่าอันเนี้ยหลายๆคนพร้อมจะสนับสนุนแล้วก็แน่นอนไม่ใช่แค่สนับสนุนหอยกับวิลลี่นะแต่มันสนับสนุนอนาคตของสัตว์เลี้ยงของคุณเองด้วย
ครับ ถูก ครับ ถูกต้อง